สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำรามาถึงตอนที่ 68 แล้วค่ะ ชื่อว่านงูเห่า ต้นและหัวดังขมิ้นอ้อย เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเปรียบเทียบอยู่ 2-3 อย่าง เพราะฉะนั้นต้นเมนที่เราควรจะมีหรือน่าจะมีเนาะ ก็คือมีขมิ้นอ้อยเอาไว้ดูเป็นตัวเทียบ มีว่านนางคำซึ่งยังหาได้ทั่วๆไปไว้ดูเป็นตัวเทียบ แล้วก็ ขมิ้นขาวที่ใช้กินเป็นผักอะค่ะ ซึ่งใน Shopee Lazada นะมีของพวกนี้อยู่แล้ว ถ้าใครจะเล่นแบบจริงจังอยากได้ชื่อว่าเป็นเซียนว่านเนี่ย เซียนว่านนี่เขาแบ่งแยกไว้ตรงไหนรู้ไหมคะที่เขาพูดกัน ก็คือใครที่สามารถที่จะแยกว่านในกลุ่มขมิ้นได้เนี่ย ซึ่งมันมีเยอะมากและรายละเอียดปลีกย่อยยิบยับมากเนี่ย ใครสามารถแยกไม้กลุ่มนี้ได้เนี่ย เขาถึงจะเรียกว่าเซียนว่าน เราก็เลยไม่กล้าเป็นเซียนนะคะ เพราะเรา ไม่ชิมแล้วเราก็ไม่เก่งขนาดนั้น แต่ถ้าใครอยากเล่นขนาดนี้หนึ่งคุณก็ต้องมีต้นขมิ้นอ้อยเอาไว้เป็นมาตรฐานเปรียบเทียบเนาะ เพราะว่าว่านส่วนใหญ่ในกลุ่มขมิ้นน่ะก็มักจะบอกว่าเหมือนต้นขมิ้นอ้อย แล้วก็ว่านนางคำแล้วก็ขมิ้นขาวอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีไพลธรรมดา มีขิงมีข่าอะไรประมาณเนี้ย เอาไว้เปรียบเทียบกับว่านพวกกลุ่มนี้เนาะ จะได้มีตัวต้นว่าเขาว่าเหมือนต้นนี้เหมือนต้นนี้เราก็ยึดต้นนี้เป็นหลัก และหลังจากนั้นรายละเอียดปลีกย่อย มันต่างตรงไหนมันแยกออกไปยังไงกลิ่นรสสี ลักษณะต้นอะไรก็ลักษณะหัวก็ค่อยว่ากันไป ว่านงูเห่าบอกว่าต้นและหัวดังขมิ้นอ้อย แต่เนื้อมีสีขาว มีกลิ่นฉุนดังน้ำมันดินอ่อนๆ คนเมื่อก่อนเอาน้ำมันดินไปทำอะไร อย่างเราอยู่ในวงการสายสุขภาพเนี่ยน้ำมันดินคือสิ่งปลอมปนที่อยู่ในบุหรี่และทำให้เกิด การเกาะติดแน่นอยู่ที่ปอดเนาะ แต่เราก็ไม่รู้จริงว่าโดยทั่วๆไปในสมัยก่อนสมัยโบราณ เขาเอาน้ำมันดินเอาไว้ทำอะไรจนถึงกับได้กลิ่นน้ำมันดินเนาะ มีสรรพคุณใช้กินและทาแก้บรรดาอสรพิษทุกชนิด กัดต่อยใช้ฝนกับเหล้าหรือน้ำกินและทา ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่านงูเห่าใช้แก้พิษอสรพิษต่างๆ อ่ะ มาดูตำราดูว่านและพระเครื่อง บรรยายว่างูเห่าไว้ว่าอย่างไร เหมือนกันเป๊ะนะคะ จริงๆก็ไม่อยากบอกเลยว่า ในตำราทุกเล่มลอกกันมาเป๊ะๆ นั่นก็แสดงว่า น่าจะไม่มีใครถือครองหรือครอบครองต้นจริงแล้วแหละ เพราะไม่งั้นมันน่าจะมีรายละเอียดเพิ่มกว่านี้อีกสักนิด นะคะ หรือเพิ่มประสบการณ์ตำราอาจารย์ชั้นไม่มีตำราอาจารย์เลื่อน ก็บรรยายไว้เหมือนกันเป๊ะก็ขออนุญาตไม่อ่านซ้ำนะคะก็คงจะ แคป หรือถ่าย เอาไว้ให้อ่านกันเพื่อค่อยๆแกะรอยแกะร่องรอยศึกษากัน ไปเนาะ ก็ขอจบสั้นๆง่ายๆสำหรับว่านงูเห่าไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะขอบคุณค่ะ